สาวโค้กสาวนม
ระหว่างโค้กกับนมน้องๆชอบดื่มอะไร คอมเมนต์กันเข้ามาเลย ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สาวโค้กเมื่อดื่มทุกวัน
เราอะชอบกินโค้กเป็นชีวิตจิตใจเลย ตื่นก็กินก่อนนอนก็กิน พูดถึงก็หิวโค้กขึ้นมาอีกแล้ว ขอตัวไปดื่มโค้กก่อนนะ ไหนลองชั่งน้ำหนักดูซิ น้ำหนักขึ้นมาตั้งห้าโล โอ้ my god
สาวนมเมื่อดื่มทุกวัน
ดื่มนมทุกวันทำให้ร่างกายแข็งแรง
สาวโค้กฟัน
ปวดฟันจังเลยอ่ะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ต้องไปหาหมอซะแล้ว สวัสดีค่ะคุณหมอ ปวดฟันมากเลยค่ะ กินอะไรก็ไม่ได้เลยอ่ะ ช่วงนี้ได้ทานอะไรหวานๆหรือเปล่าคะ หนูกินโค้กทุกวันเลยค่ะคุณหมอ เพราะว่าหนูเนี่ยชอบโค้กเป็นชีวิตจิตใจ นั่นแหละค่ะคือสาเหตุ ต่อไปต้องทานให้น้อยลงและแปรงฟันหลังรับประทานด้วยนะคะ เข้าใจแล้วค่ะคุณหมอ จ้างให้ฉันก็ไม่เลิกกินโค้กหรอก ถึงฟันจะผุก็ช่าง
สาวนม ฟัน
เพราะในนมมีแคลเซียม การดื่มนมทุกวันจะทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง และที่สำคัญอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะคะ
สาวโค้กอาหาร
เวลากินโค้กก็ต้องกินกับของแซ่บๆแบบนี้ไงล่ะ มันโคตรเข้ากันเลย
สาวนม อาหาร
นมกับซีเรียลเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลย
สาวโค้กวันเกิดเพื่อน
สุขสันต์วันเกิดจ้ะเพื่อนรัก วันเกิดเธอทั้งที ฉันเลยเอาโค้กมาเป็นของขวัญ ขอให้ชีวิตเธอแซ่บซ่าเหมือนกับโค้กที่ฉันให้นะจ๊ะ ขอบใจมากเลยนะ
สาวนมวันเกิดเพื่อน
สุขสันต์วันเกิดนะ ฉันรู้ว่าเธอชอบกินนมรสช็อกโกแลต ฉันก็เลยซื้อมาให้ ขอให้เธอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกับของขวัญที่ฉันมอบให้นะ ขอบใจนะ ฉันว่าเธอไม่ต้องกินน้ำอัดลมหรอก กินนมดีกว่า ดีต่อสุขภาพ แต่กินโค้กแล้วมันซาบซ่ามากเลยนะ กินนมดีกว่า โค้กสิ กินนม โค้ก กินนม เอ๊ะ ฉันบอกว่าโค้กก็โค้กไง หยุดได้แล้ว ฉันจะกินมันทั้งสองอย่างนี่แหละ แต่กินในปริมาณที่เหมาะสม
สาวโค้กความจำ
เมื่อกี้ว่าจะทำอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้อ่ะ เอ๊ะ จะทำอะไรนะ นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก อ๋อ นึกออกแล้ว ว่าจะกวาดบ้านไง ว่าแต่ไม้กวาดหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย จำได้ว่าถือมาแล้วนะ หายไปไหนเนี่ย เฮ้ย อยู่นี่นี่เอง หนีบไว้แท้ๆจำไม่ได้ สมองสมองไปหมดแล้วอะ
สาวนม ความจำ
หนูเห็นแว่นยายไหม ยายเก็บไว้ในลิ้นชักที่ห้องนอนไง พี่เห็นสมุดการบ้านหนูหรือเปล่า พี่เห็นเราเก็บไว้ในกระเป๋าสีชมพูไง ลองเดินไปดูซิ
สาวโค้กเมื่อดื่มโค้กก่อนนอน
เฮ้ย ทำไมนอนไม่หลับเลยอ่ะ
สาวนมเมื่อดื่มนมก่อนนอน
ดื่มนมก่อนนอนเนี่ย มันทำให้หลับสบายแบบนี้นี่เอง
สาวโค้กเมื่อตื่นนอน
เฮ้ย ทำไมรู้สึกไม่ค่อยสดชื่นเลยเนี่ย สงสัยเมื่อคืนดื่มโค้กไปหน่อย เพราะว่าในโค้กเนี่ยมีคาเฟอีน หากดื่มมากไปก็จะทำให้นอนไม่หลับ ตื่นมาก็จะไม่สดชื่น แล้วก็จะไม่กระปี้กระเป๋าแบบนี้ไงล่ะ
สาวนมเมื่อตื่นนอน
สวัสดีเช้าวันใหม่ ท้องฟ้าอันแสนสดใส ทุ่งหญ้าอันเขียวขจี ดื่มนมก่อนนอนมันดีอย่างนี้นี่เอง มันรู้สึกผ่อนคลาย เหมือนวิ่งอยู่กลางทุ่งลาเวนเดอร์เลย
สาวโค้กเมื่อเพื่อนรู้สึกเบื่อ
เธอเป็นอะไรหรอ ทำไมดูซึมๆ เบื่อจังเลยอ่ะ ชีวิตโคตรไม่มีรสชาติเลย อ่ะ เอาโค้กไปกิน จะได้ซาบซ่าเหมือนเราไง ขอบใจนะ
สาวนมเมื่อเพื่อนรู้สึกโมโห
ทำไมวันนี้มันเกรี้ยวกราดจังเลยเนี่ย เห็นอะไรก็หงุดหงิดไปหมดเดี๋ยวมันโมโหยังไงก็ไม่รู้ อ่ะ ดื่มนมซะ จะได้ผ่อนคลาย ขอบใจนะ กินนมแล้วรู้สึกผ่อนคลายจังเลยอ่ะ ตอนเนี้ยมันง่วงมาก ขอตัวไปนอนก่อนนะ
สาวโค้กผิวพรรณ
โห สิวเม็ดเท่าหัวช้างเลยทำยังไงดี วันนี้ยิ่งต้องออกไปหาเพื่อนอยู่ด้วย ในน้ำอัดลมเนี่ยมีน้ำตาลเยอะมาก ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิว
สาวนมผิวพรรณ
การดื่มนมทุกวันทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใส ผิวพรรณเนียนนุ่มชุ่มชื้นเหมือนผิวเด็ก
สาวโค้กเมื่อเพื่อนมาบ้าน
หวัดดี หวัดดีจ้า มากันแล้วเหรอ ใครที่มาบ้านของฉันต้องได้กินโค้กทุกคน เพราะว่าบ้านฉันโค้ก fever มาก ขอบใจนะที่เลี้ยงโค้ก
สาวนมเมื่อเพื่อนมาบ้าน
มาแล้ว หวัดดี โทษทีนะที่บ้านไม่มีน้ำอย่างอื่นเลยอ่ะ มีแต่นม ขอบใจนะสำหรับนมอ่ะ
สาวโค้ก อากาศร้อน
วันนี้ทำไมอากาศมันร้อนอบอ้าวจังเลยเนี่ย นี่ฉันอยู่บนโลกมนุษย์หรืออยู่ในนรกกันแน่เนี่ย รู้สึกว่าร่างกายต้องการโค้กกระแทกลิ้นอีกแล้ว แค่ดื่มโค้กก็ชื่นใจเหมือนขึ้นสวรรค์เลย
สาวนม อากาศหนาว
วันนี้อากาศหนาวมากเลย โชคดีที่บ้านเรามีนมอุ่นๆ กินแล้วรู้สึกอุ่นขึ้นเยอะเลย
สาวโค้ก
พี่คะ หนูขอกินโค้กหน่อยได้ไหมคะ แต่หนูจะกินเยอะไม่ได้นะ เพราะในโค้กเนี่ยมันมีน้ำตาล ทำให้ฟันผุ ฉะนั้นหลังกินโค้กหนูต้องแปรงฟันทุกครั้ง เข้าใจหรือเปล่า ยายขอกินโค้กด้วยนะ ถ้าคุณยายดื่มน้ำอัดลมมากเกินไป อาจจะทำให้เป็นโรคเบาหวานตามมาก็ได้นะคะ
สาวนม
ยายขอกินนมด้วยนะ ได้เลยค่ะคุณยาย อันนี้นมของคุณยาย พี่ขาหนูขอนมหน่อยได้ไหมคะ และนี่ก็คือนมของเด็ก ขอบคุณค่ะ